ต้องขอขอบคุณโอกาสดีๆจากผู้ชายสุดหล่อคนนี้ครับเพื่อนป๊อปเพื่อนผมเองที่ให้ผมได้ไปเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว ซึ่งปกติเนี่ยผมทำงานเกี่ยวกับ Wedding Cinema ใช่ไหมมางานแต่งเนี่ยในฐานะช่างภาพตลอดไม่เคยได้ไปฐานะเพื่อนเจ้าบ่าวใดๆทั้งสิ้น นี่ก็เรียกว่าเป็นครั้งแรก ๆ ที่ผมได้เป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ ก็เตรียมห้องเพื่อไม่ให้พลาดวันสำคัญของเพื่อน รวมไปถึงตัวนี้เลย เอ่อเตารีดไอน้ำเคลื่อนที่เฮ้ยเคลื่อนที่ก็พูดยากแบบพกพานะพกพาสะดวก รีดพอได้เรียบบ้างสำหรับคนที่ต้องเดินทางบ่อยๆ แล้วก็พื้นที่พกพาไม่เยอะมากนะครับ เช้าวันงานตื่นมาร่วมพิธีการแล้วก็โอ้โหอิ่มเอิบว่ะ เจ้าบ่าวก็หล่อเจ้าสาวก็สวย และคือต้องบอกงี้ ผมเองเนี่ยทำงานด้าน wedding แล้วมันไม่ค่อยได้เห็น moment แบบที่ไม่ใช่เราไม่ใช่ทำงานแล้วเรามาดูอะคือนี่คือ moment เรามาเป็นแขก เรารู้สึกว่าได้อิ่มเอิบกับงานพอสมควร ยังไงก็ยินดีกับเพื่อนป๊อปแล้วก็ส้มโออีกทีหนึ่งนะครับ ตลอดระยะเวลาที่รู้จักกันก็เรียกว่าช่วงเดียวกับที่เขารู้จักกันนั่นแหละ ยินดีกับพวกเขาทั้งสองคนอีกครั้งหนึ่งครับ งานของเพื่อนผมเนี่ยจัดเป็นเช้าโบสถ์แล้วก็กลับมาฉลอง และนี่คือครั้งแรกที่ผมได้เข้าโบสถ์ในฐานะเพื่อนเจ้าบ่าว เรียกว่าต้องสำรวมพอสมควรนะ ถึงแม้ว่าเราจะติดตลกแค่ไหนก็ตาม ตอนออกก็ได้โปรยดอกไม้ด้วย ในหัวนี่คือแบบแม่อยากจะปาอัดสักหน่อยแต่ว่าเอานะ สงสารเพื่อน มันต้องโยนสูงๆสวยๆ ก่อนจะไปงานเย็นครับ แวะทานอาหาร ร้านตำริมสวน แล้วก็บอกเลยว่าพกกบทอดกระเทียมไปงานเลี้ยงด้วยนะนะฮะแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยมีดื่มเล็กน้อย อาจจะต้องพึ่งตัวช่วยหน่อย แล้วค่ำคืนนี้ต้องบอกเลยว่ามีคลิปส่งจากทางบ้านมาทำให้ผมต้องรีบกลับบ้าน
คิดถึงพ่อกับแม่เหรอ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็กลับมาแล้ว มารอเลย
เห็นแบบนี้ก็อดใจไม่ไหวครับ ใจละลายครับ รีบเลยเปิดกล้องดู อ้าว ตกลงมันคิดถึงเราจริงปะเนี่ย แต่ก็รีบกลับครับ เพราะว่าเสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้ว